ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
สปอร์ตเรนเจอร์ภาคสอง ตอน กำเนิดผู้ถูกเลือก
รีบค้นหาตำแหน่งเหรียญพลังให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะตกเป็นของพวกมันอีก
ครับเจ้านาย
คอยดูนะ หลังจากฉันพบเหรียญพลังแล้ว ฉันจะทำลายล้างพวกแกให้สิ้นซาก ไอ้พวกมนุษย์
ไม่มีทางไอ้น้อง
แน่โอ้โห
เออ
หน้าก็หล่อเสียงก็หล่อ
มีแฟน
สกัดเลยสกัดเลยสกัดไปดิ
สับหลอกสับหลอกไอ้อ่อนเอ้ย โอ้ เฮ้ย
ไอ้บอลทางนี้ทางนี้
พลังสุดลา
Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกาย
เลิกไม่ต้องเล่น สนามพัง
Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger
ศูนย์บัญชาการสปอร์ตเรนเจอร์
เร็วๆหน่อยสิครับด็อก เดินอึดอัดขนาดเนี้ยเดี๋ยวสัญญาณหายไปก็ต้องรอกันไปอีกนะครับ
อืม <laughs> แหมนี่คุณหนุมานตั้งแต่ฉันเปลี่ยนโปรแกรมจากที่เคยอยู่หน้าจอมอนิเตอร์มาเป็น robot เคลื่อนไหวได้เนี่ยรู้สึกจะฟิตเปรี๊ยะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แหมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิครับด็อกพอผมได้เคลื่อนไหวมันก็ต้องโชว์ power ความขยันขันแข็งกันหน่อยเดี๋ยวจะน้อยหน้ามนุษย์นะขอรับ
เหรอ อืม จ้าจ้าจ้าสงสัยด็อกเตอร์คงจะคิดผิดเองละอ่ะไหนล่ะ รีบเปิดเครื่องสแกนสัญญาณพลังเหรียญสิที่ปลุกฉันมาเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ sorry มัวแต่เมาซี่เพลินไปหน่อยขอรับ
สัญญาณพลังสีเหลืองแรงมาก แสดงว่าเหรียญแห่งพลังใกล้ที่จะเลือกผู้ครอบครองได้แล้ว
อืม
เอ๊ะหรือไม่อีกทีก็
พวก Star Hunter มันใกล้จะบุกมาทำลายโลกอีกครั้งเหรอครับอุ้ยพูดแล้วเสียวเลยนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้พระเจ้า สัญญาณพลังสีแดงกับเขียวปรากฏด้วยครับด็อกเตอร์ yes นี่ต้องเป็นการรวมพลังสปอร์ตเรนเจอร์แน่ๆเลยครับด็อก
ใช่สิ หนุมาน ตามยูกับเมด่วน
โอเคได้บัตรเดี๋ยวนี้เลยขอรับ
ขอให้เหรียญพลังทั้งสาม เลือกผู้ครอบครองได้ครบเร็วๆด้วยเถอะ
ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว เราไม่กลัวไม่เกรงเหตุภัยและอันตราย Sport Ranger
เป้าหมายอยู่ที่นั่น ตามถนัดโอเค
กลัวซะที่ไหนล่ะจ๊ะ
Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย
เกือบไป
ออกกำลังกายทุกวัน
ร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ โอ้โห
เป็นยังไง
อย่าคุยอย่าคุย
อ้าวก็จริงนี่
ไม่เชื่อหรอก
ฉันถึงก่อน
แต่ฉันก็ถึงพร้อมกับเธอนั่นแหละจริงๆนะ
ฉันถึงก่อนนะ
ฉันไม่เถียงเธอก็แล้วกัน
ใช่ไงฉันชนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ เอ๊ะ
อ่ะ ว่าไงคะด็อกเตอร์
สัญญาณพลังงานทั้งสามแรงมากเหรียญแห่งพลังน่ะน่าจะเลือกผู้ครอบครองคนใหม่ได้แล้วนะ
อ๋อเอองั้นเดี๋ยวพวกเราติดตามเองค่ะหนุมานจ๊ะช่วยส่งแผนที่ให้ทีนะ ได้เลยครับ ไปเร็วเข้า
ไปเร็ว
เฮ้ย อย่าหวังที่จะใหญ่กว่าฉันได้เลยกรีนิลบ
งั้นแกก็เอาชนะฉันให้ได้สิเจ้าโทซ่า มีเยอะมีเยอะ โอ้โห แสงยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะ เฮ้ย แรงยังดีแรงยังดีอยู่ เป็นไง
หยุดแข่งแย่งความเป็นใหญ่กันได้แล้วท่านทั้งสอง
หุบปากไปเลยมอนสเขาสตาร์ฮันเตอร์ที่สูญเสียพลังอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์พูด
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องโทซ่าอย่างเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก
ได้เลยกรีนิลบ
ทัสทอร์นาโด นี่เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยฮะ
ดูถูกพลังฝีมือข้าซะแล้วท่านมอนสเขาแล้วท่านผู้บัญชาการสองท่านนี้ล่ะซ้อมฝีมือกันอยู่เหรอหรือว่าทะเลาะกัน
อย่ามากำแหงกับข้าเจ้ามอนสเตอร์จะมีหน้าที่อะไรก็ไปทำเถอะ
มีกล้าหืออยู่แล้วครับท่าน
งั้นก็รีบไปจัดการทำลายผู้มนุษย์สิ ไป
รับบัญชา
เจ้าทอสมันยังอยู่รอด แสดงว่า มีพลังบางอย่างกระตุ้นให้มันแข็งแกร่งขึ้น
พลังบางอย่าง หรือว่า มีแม่ทัพใหม่มา
เฮ้ยถ้าพวกแกไม่เอาเหรียญพลังมาให้ข้าพวกแก ตายตาย
ไม่มีเหรียญพลังมีแต่เหรียญสิบเหรียญห้า
ตายหมดจัดการมันให้หมด เฮ้ยต้องตายเหรียญพลังอยู่ไหน เฮ้ย มันต้องตาย เออ เฮ้ยมันนี่ เฮ้ย บอกมา เหรียญพลังอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ใช่ไหมงั้นตายโอ้ย ใครใครบังอาจทำข้าใคร
ใคร แกเป็นใคร
รังแกคนไม่มีทางสู้อย่างเงี้ย พี่เทนยอมไม่ได้หรอก
ฮะพี่สิบ
เฮ้ย ยืนเซ่ออยู่ทำไมกันเล่าจัดการมันสิไปเลย
จัดการมัน ไอ้ไอ้
เฮ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้แกต้องเจอกับข้า โย้ยตายตายซะนี่แน่
ก็อ๋อโอ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเบาๆหน่อยให้ตั้งตัวกันก่อนสิ
โอ้ยโอ้ย
ทำคนไม่มีทางสู้น่ะถือว่าไม่ใช่คนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เห็นอยู่แล้วว่าข้าไม่ใช่คนแกแกตายนี่นะ
เฮ้ย
เป็นยังไงแล้ว
ไปก่อนเถอะสู้มันไม่ได้หรอก
หน่อย มันเป็นใครกันบังอาจมาลองดีกับข้า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันคงจะไม่ตามมาแล้วล่ะ เออ นี่นายมีพลังวิเศษด้วยเหรอ
นี่ทำไมนายรู้อะ หรือว่า
ใช่ เมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่าง
ไอ้พลังที่เกิดจากเสี้ยวเหรียญนั่นใช่ไหม
มันเป็นเสี้ยวเหรียญอัศวิน ใช่ พวกนายทั้งสองคนน่ะได้ถูกคัดเลือกจากเหรียญแห่งพลังแล้ว
นี่หมายความว่ายังไง แล้วพวกคุณเป็นใครเหรอ
พวกเราสองคนน่ะก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกเหมือนพวกคุณนั่นแหละค่ะ ฉันเมย์ค่ะ ส่วนเนี่ยยู
เอ๊ะ แต่ว่าไอเหรียญนั่นจะเอาพวกเราไปทำอะไรล่ะครับ
อ๋อ ปกป้องโลกจากพวก Star Hunter ที่เตรียมเข้ามาทำลายล้างโลกของเรา
ก็ไอตัวที่พวกคุณเห็นกันนั่นแหละค่ะ
อุ๊ย งั้นแสดงว่าต่อจากนี้พลังพิเศษในตัวผมจะเพิ่มขึ้นทวีคูณใช่ไหมครับ อุ๊ยไอตัวผมเองอะอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มาตั้งนานแล้ว อ่าไม่ต้องพูดอะไรนะครับผมขอร่วมกระบวนการด้วยนะครับผมเทนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากตัวด้วยครับ
ไม่ต้อง แล้วนายล่ะ พร้อมที่จะร่วมมือกันต่อสู้เพื่อเอาชนะสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมวลมนุษย์หรือเปล่า
ผมมีเรื่องให้คิดให้ทำอีกมากมาย ผมว่าถ้าเกิดไม่มีผมน่ะโลกก็คงจะไม่พังพินาศหรอกมั้ง ผมขอตัวนะครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่คุณ ทำไมทิ้งกันไปดื้อๆอย่างนั้นล่ะคะเฉพาะพวกเราเน่ะจะปกป้องโลกได้ยังไงอะ
ปล่อยเขาไปเถอะเม พลังของเหรียญน่ะจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจด้านมืดของจิตใจมนุษย์เอง เขาเป็นคนที่ได้ถูกเลือกแล้ว พลังด้านดีของเขาน่ะจะต้องช่วยให้เขาเอาชนะความเห็นแก่ตัวนั้นได้แน่ๆ
ข้าสงสัยจัง ใครกล้าเรียกเขามาที่นี่
จะสงสัยทำไมล่ะ เรามาถึงที่นี่แล้ว
มากันแล้วเหรอ
คารวะองค์นางพญา
เร่งสร้างกำลังพล แล้วทำลายล้างโลกมนุษย์ ให้สิ้นซาก
รับบัญชา
โอ้ แจ่มกว่าที่คิดไว้ซะอีก แล้วอย่างนี้พลังวิเศษในตัวผมจะเพิ่มขึ้นอีกไหมครับเนี่ย
ด็อกเตอร์เอิร์ธน่ะจะเป็นคนฝึกแล้วก็บอกเคล็ดลับกับนายเอง
อืม
แย่แล้วแย่แล้วพวก monster อาละวาดใหญ่แล้วครับดูนี่สิ ไหม เออแล้วนี่เจอผู้ครอบครองเหรียญพลังแค่คนเดียวเองเหรอแล้วจะทันช่วยโลกไหมเนี่ย
นี่ พวกเราต้องรวมพลังกันทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
สปอร์ตเรนเจอร์น่ะต้องรวมพลังกันทั้งหมดห้าคนนะครับ
งั้นเราต้องรอในนักมวยเมื่อกี้ให้เปลี่ยนใจเป็นพวกแล้วหนึ่ง ตอนนี้มีพวกเราอยู่แล้วสามเป็นสี่ ยังขาดอีกหนึ่ง โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะครบครับเนี่ย ตอนนี้พวก Star Hunter มันอาละวาดใหญ่แล้วนะครับ
นั่นน่ะสิยู
อีกคนหนึ่งอยู่นี่ไง
เออโอ้โห
อืม
นี่คือใครอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
สวัสดีครับด็อกเตอร์ผมเทนครับ
ยินดีที่ได้ร่วมทีมนะ ส่วนนายนี่ก็
สวัสดีครับผมบอลครับถ้าด็อกเตอร์มาช้าไปกว่านี้ ผมก็คง กลายเป็นพวกมันไปแล้วครับ
ทำไมล่ะคะ
ในขณะที่ผมออกตามสัญญาณสีเหลือง
ก็ดูมันดิมันไม่ส่งให้พวกเราเลย
เออ
เล่นคนเดียวแบบนี้แย่จริงเลยไม่มีน้ำใจ
ห่วย อยากดังคนเดียวไง
ใช่
อ๋อใช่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 
มันก็ต้องเล่นเป็นทีมใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยอ้าว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอดมากเลยฮะ
มาแล้ว
ผมติดตามพี่มาตลอด
อืม
การเล่นคนเดียวมันไม่ช่วยพาทีมไปรอดได้แล้วนะเว้ย
ก็ไม่เห็นจะมีใครรับบอลต่อจากฉันได้สักคน ฉันก็ต้องยิงเองสิวะ
แต่ฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมนะเว้ย
เสียงพี่
อ้าวก็แล้วไงอ่ะ ฉันก็พาทีมนี้ชนะแล้วนี่ไง ใช่ไหมพวกเรา
ใช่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 
งั้นเชิญแฮปปี้ไปกับการโดดเด่นของแกเป็นคนเดียวเถอะ
เออ
ไปพวกเรา
ใช่ไปเลยดีกว่าไปหาสตอกิน
เสียงพี่ก็แปลกเว้ย
หิวผัดสตอ
อย่าไปสนใจเลยพวกเราเซ็นต่อเซ็นต่อเซ็นต่อ เดี๋ยวเซ็นให้นะ
ผ่านกินสตอหึงเลย
โอเค
ใครพลาด
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนั่นทีมไหนครับน่ะ ใครมา
ใครไม่ใช่คุณเหลือง ออกไป ไป
เฮ้ยไปสิไปไป
แกเป็นใครวะ
ฉันก็เป็นพวกนายไง เราเห็นความเก่งกาจของนายแล้ว มาเป็นพวกเราสิ แล้วฉันจะทำให้นายเป็นดาวโดดเด่นเป็นที่หนึ่ง
โดดเด่นเป็นที่หนึ่งเหรอ
ใครๆก็รุมรัก รุมสนใจแต่นายคนเดียว เก่งๆอย่างนาย ไม่เห็นจะต้องมีไอ้พวกร่วมทีมอะไรเลยจริงไหม อย่าไปฟังมัน นายก็เป็นนักกีฬา นายย่อมมีสำนึกรู้ว่าความร่วมมือร่วมใจความสามัคคีรวมเป็นหนึ่งคือหัวใจสำคัญของกีฬา อย่าปล่อยให้มันมาหลอกล่อนายไปในทางที่ผิดนะดรเอิร์ธจอมแสอีกแล้วเหรอ คนเขาจะโดดเดี่ยวโดดเด่นมาเป็น monster กับพวกฉัน แกจะเข้ามาขวางทำไมต้องขวางสินี่นาย มันกำลังจะครอบงำจิตใจมนุษย์เพื่อทำลายโลกของเรานะพูดไปก็เรื่องเยอะ วุ่นวายกับฉันนักเลย ตายซะเถอะ เฮ้ยนี่ อย่าไปเชื่อมันนะ เรียนพลังเลือกนายแล้วแสดงว่าว่านายมีด้านดีมากกว่าด้านมืด นายจะต้องเดินชีวิตให้ถูกทางนะ เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยสิปล่อยว่าไง จะมาเป็นพวกฉันไหม ปล่อยสิอ๋อ ปล่อยสิ
ผม ผมเกิดมาเพื่อเป็นคนดีนี่
ใจที่มันเข้มแข็ง
เฮ้ย
แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย
เยี่ยม
และผมก็สำนึกได้ว่าการร่วมมือร่วมใจกัน จะช่วยกอบกู้ทุกอย่างได้ แม้กระทั่งโลกของเราครับ
เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในความดีพลังของเหรียญจะยอมรวมเข้ากับร่างของนาย แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราจะต้องรีบหาพลังสีแดงเพื่อมารวมพลังกับพวกเราซะก่อน
เราเจอผู้ถูกเลือกแล้ว แต่ว่าเขาไม่ร่วมมือกับเรา
ยังไงก็ต้องรีบโดยด่วน คืนช้ากว่านี้พวกสตาร์ฮันเตอร์จะต้องกลืนร่างของเขากลายเป็น monster แน่แน่
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ โลกของเราต้องพินาศแน่
ในเมื่อตอนนี้ ด้านนี้ของนายนักมวยนั่นยังไม่ปะทุออกมา แล้ว พวกเราจะทำยังไงกันต่อล่ะครับ
ไม่มีเวลาแล้ว ก่อนอื่นพวกเธอทั้งสี่จะต้องรวมพลังเป็นขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์อย่างเต็มตัวเพื่อช่วยเหลือโลกซะก่อน ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ จะกอบกู้โลกได้อีกครั้งหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นกับ Boxing Red แล้วผู้บัญชาการสตาร์ฮันเตอร์ที่น่ากลัวคนใหม่เป็นใครกัน เป็นกำลังใจติดตามขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ในตอนต่อไปนะครับ